ปล่อยปลาบ่อน้องบิวนะครับ บ่อ B 300 ตัวนะฮะ เดี๋ยวมาดูไซส์เฉลี่ยว่าประมาณกี่โลนะครับ จะจัดวันที่ 18 นะครับ 18 เดือนนี้ ดูไซส์ก่อนนะครับ ไซส์เฉลี่ยก็ เดี๋ยวดูน้ำหนักกันนะครับ
โลกว่า 2 โลอะโล 8พี่บิว
ไซส์เล็กก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ไซส์จานปลาจาน ปลาได้
ไม่ที่หนาเลยอ่ะ
ยกหน่อยครับยก ดูนะครับไซส์ ใหญ่นะครับ
<laughs> ร้อนร้อน
ใหญ่ก็จะประมาณโลครึ่งขึ้นไปนะครับ
ใช่
ตัวเล็กนะครับ ดูตัวเล็ก
7 ขีด 8 ขีด
ตัวเล็กก็ประมาณ 5 ขีด แต่ดูจะเป็นไซส์ใหญ่นะฮะไซส์ใหญ่
ค้างไปเลย
ไม่ได้เกินกิโล ก็จะเป็นไซส์ใหญ่ล้วนนะไซส์เล็กน้อย เล็ก ไม่ได้หลอกลวงนะครับเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งช่วงแบบ ไม่ได้กักกันเลย นี่นะครับ ตัวเล็กก็มีปะปลาย แต่ส่วนมากจะเป็นตัวใหญ่นะครับ300 ตัวตัวเล็ก
หาแล้วกินมาต่อ
เนี่ยครับ จะเป็นไซส์นี้ แล้วเจอกันนะครับ วันที่ 18 รับ 30 ไม่เกิน 40 คน ชัวร์
ปลาไซส์ใหญ่พี่บิวลองชั่งเท่าไหร่ตัวเนี้ย อุ้ย 2 โลได้เลยอะตัวเนี้ย นะ
โล 7 โล 7
โล 7โล 7
ช่างหน้าตะกร้าทุกช่าง
อันนี้อีก ชุดหนึ่ง
เอ้า
ลงมาเลย บ่อน้องบิว
เอาหัวปลาออกเลยป่ะ
อันนี้อีกตะกร้าหนึ่ง
โอ้ย
กับปลาไซส์ใหญ่นะคะ ทุกตะกร้าทุกรอบออกมาไซส์ใหญ่หมดเลย
ครับ เอ้า ตัว หนึ่งสอง นี่ครับเต็มไซส์ ไป
อันนี้ก็เต็มไซส์เหมือนเดิม โอเค โอเคพี่บิว เดิมไซส์เหมือนเดิมไซส์ใหญ่ทุกอัน
รอบที่แล้ว500กว่าตัวขึ้นไป240นะครับปลาเก๋าก็ยังค้างอยู่อีกประมาณ200กว่าตัว แล้วรอบนี้ไปอีก300
500กว่าตัว600ตัว
ไม่มีกูเรายังไม่ตายว่ะพี่
เนี่ยครับ
ไซส์ใหญ่
ไป
นี่กูเราแม่งยังว่ายอยู่เลยเต็มเลย
ตั้งถังจับเลย ตั้งไอ้นี่จับเลย ฟ้าเนาะ เอ้ครับ
โอเค เห็นนี่
เกือบ2 โลอ่ะ
โอ้ยมันเปรียวแล้วนี่หว่า โอ้ย ไม่รอดนะครับตัวนี้ เสียชีวิต ใช่ครับผม ยังไม่ตายครับกูเรา
ไม่ไปจ่อย
ไม่ หนึ่งสอง กระโดดออกเองครับเว้ย ปลาน้ำเดียวกันไม่ได้ซื้อนะครับปลาเลี้ยงเอง
มีกูเราอีกเหรอ เฮ้ยยังไม่ตาย
มีตัวเว้ย มีอีกตัวปล่อยไว้ก่อน อาจจะเป็น399ตัวนะครับอยู่ในถังอีกตัวขี้เกียจหยิบแล้วเดี๋ยวไปเอาปลามาปล่อยบ่อ A อีกเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ